ก็ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผมนายเอ 22ล้อพาเพลินเช่นเคยนะครับเดี๋ยวเที่ยวนี้ก็ มาที่หน้างาน เยสวรรค์อีกทีนะ เดี๋ยวเที่ยวนี้น่าจะได้ไปลงอีกที่หนึ่งว่ะ วันนั้นเราไปลง ไอ้น็อตไอ้พี่โอ๊ตวันนั้นเราไปลง เที่ยวที่แล้วเราลงใกล้ๆนะครับแต่เราจะลงเลยไปได้อีกหน่อยนึงนะครับก็ไม่ไกลมากหรอกนะครับที่จริง ขายของป่ากันแถวๆเนี้ย ก็ลงเลยไปนั่นอีกหน่อยนึงนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าลงยังไงนะลงตรงไหน เดี๋ยวส่งสัญญาณก่อนเราจะเลี้ยวขวานี่แหละ โอ้มีรถมาฮะ พอดีแหละ ไป ลองดูว่าลุงเขาจะให้ไปลงตรงไหนนะครับ โอ้มีรถลงมาฮะ ขึ้น3นะครับ รอดูว่าคุณลุงเขาจะให้ลงตรงไหนนะครับ ไม่มั่นใจนะครับ เที่ยวเมื่อกี้มันลงไอ้เที่ยวที่แล้วอ่ะมันลงสต็อกไง เที่ยวนี้เดี๋ยวลองดู มาแล้วครับลุงผมมาแล้ว เมื่อกี้เราลงตรงนี้ไอ้เมื่อเช้าอ่ะไอ้เที่ยวที่แล้วอีกว่างั้นแหละ เที่ยวนี้อ่ะลงไหน เขาบอกหน้าวัดหน้าวัด ตรงไหนวะ ไหนอะ ในนี้เหรอ โอ้ยบ้าไปแล้ว ไปดูกัน ไปเลยตามป๋าไป ป๋าไปโน่นแล้ว รอด้วยป๋า โอ้โห อ๋อ ถอยเข้าตรงนู้น มันจะกลับรถก่อน กลับรถก่อน โอ้โหลงตรงนั้นนะฮะ ก็โออยู่ เดี๋ยวผมไปปลดลงปลดล็อกก่อนนะฮะ ลงตรงนี้ง่ายกว่าว่ะ ไปเดี๋ยว ถอยไปในโน่นเลยเหรอลุง ไหนอะลุงอยู่ไหนอะ แกะน็อตล็อกก่อนนะ อัลละ โดนบีบ อ๋อสต๊อกนี่ป่ะเนาะ มัดแซมก็มีเยอะอยู่นะน่าจะทยอยลงนะป่ะเนาะ เดี๋ยววันนี้ได้มาสัก2 เที่ยวก่อน เดี๋ยวขอเซ็นใบสีชมพูของการเกี้ยวผมลืม เดี๋ยวป่าเซ็นผมกัน เดี๋ยวปลดล็อกหนักกัน ตรงนี้มันแค่เอียงซะหน่อยนะ เอียง เดี๋ยวถอยพับไปทางโน้น เดี๋ยวมันตอนนี้มันเอียงซ้ายนะครับ เดี๋ยวเราถอยพับหางไปทางซ้ายหน่อย ยึดเค เป็นจระบีได้ไงวะ ชิบหาย ไปโดนจระบีได้จะได มือดำขึ้นลึกนะ เดี๋ยวจะถอยพับไปทางซ้ายหน่อยนึง แบบนี้มันจะลด อันนี้ได้นะครับ ต้องพับซ้ายอีกหน่อย นะครับ ให้มันลดการเอียงลง นี่เห็นไหม อ่ะลดการเอียงลง มันจะลดการเอียงนะครับเราถ้ามันเอียงซ้ายเรา ผมจะพับหางไปทางด้านซ้ายนะครับ ช่วยได้หน่อยหนึ่ง เห็นไหม เคยวิ่งหน้างานถนนมานะครับมันบางทีเจอเอียงซุปเปอร์เนี่ยแล้วเราไม่มีทางเลือกอ่ะเราต้องถอยรถบิดเอียงซ้ายใช่ไหมเราถอยรถบิดตูดมันทางขวาอย่างนี้นะครับ บิดตูดให้มันอย่างน้อยมันก็ช่วยได้หน่อยหนึ่ง ผมเคยทำวิ่งร่วมพีเซนนะทำถนนนะ ที่เอียงๆบางทีจำเป็นต้องได้ลงแต่ถ้ามันไม่ได้จริงก็ตักหินมาถมที่ล้อซะ ปลอดภัยนะหาอะไรมาลองล้อซะ ลงตรงนี้ง่ายว่ะ เดี๋ยวไปปลดหางก่อนนะ เที่ยวนี้ลงง่ายไม่ต้องขวางถนนนะ แต่พื้นที่มันเป็นที่ดอยเอียงหน่อยๆไม่หน่อยอะเยอะเหมือนกันแหละ ฉี่เว้ย ถ้าเป็นอย่างนี้ต้องให้พี่หลังใส่ทรายค่อนมาทางด้านท้ายละ เวลาดัมมันจะได้ลงง่ายทีเดียวฟรึบเลย นั่น เดี๋ยวนี้เสียอานผมอยู่ในดอย เอาเนาะไปเนาะ เงียงไปหน่อย โอเค <laughs> มัน เดี๋ยวเอาสีชมพูไว้ผมปาเอาสีขาวไปเหมือนเดิม ตอนนี้ผมเอาล้อซ้ายมันตอนนี้มันเอียงนะเห็นไหมผมเอาล้อซ้ายเหยียบกองทรายตัวลูกไว้นะครับมันจะได้ balance กันไม่เอียงเห็นป่ะลงสบายเลย เราต้องพลิกแพลงเอานะครับ น้ำในไซต์งานต้องระวังนะครับ บางทีนิดหน่อยเองมันก็ไปเลยนะครับ นั่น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 เด้าเด้าเด้า <laughs> รถมันเด้า <laughs> กระแทกหน่อยนึงพอละ นะ คลิปนี้ลงง่ายๆนะครับหน้าวัดโอ้วัดแม่ลองซาดู ลงง่ายๆนะครับ ผมว่าง่ายกว่าตรงโน้นอีกเที่ยวที่แล้วอีก เที่ยวที่แล้วมันได้ขวางถนนอะแม่ง เซ็ง เที่ยวเนี้ยลงตรงนี้สต๊อกเนี่ยง่ายว่ะ วนถอยจ้ำ วนแล้วก็ถอยทิ่มถอยจ้ำ <laughs> วนแล้วก็ถอยทิ่มเลยง่ายนะครับ <coughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยกด trip meter แล้วกันเราไม่ได้กด trip meter นะเมื่อกี้ ลืมไปทริป2ผมกดแต่ทริป1นะครับ เราจะได้รู้ rate น้ำมันด้วยไงว่ามัน ใช้น้ำมันไปกี่ลิตรมาที่เนี่ยแล้วก็ กี่กิโลอะไรประมาณนี้ครับ จับออกไปไม่มีผลหรอกเพราะเป็นรถเปล่าแล้วเราอีกเที่ยวนึงเราจะไม่ได้มาตรงนี้แล้วไง อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมคงต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับ อุ้ยเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะพากลับรถเปล่า เดี๋ยววิ่งรถเปล่าไปดูวิวสวยงามเลยอ่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ